โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม QQspeed อ้าว ไม่ใช่ Speed Drifter เหรอ มันก็ Speed Drifter นี่แหละ แต่ว่าภาษาจีนเขาเรียกกัน QQspeed นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Class A คันใหม่ ซึ่งกำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้เห็นเขาบอกกันว่าวันที่ 7 ซึ่งวันนี้วันที่ 5 รถเข้าวันที่ 7 ก็อีกแค่ 2 วัน ผมก็เลยมารีวิวก่อน ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณน้องเทพด้วยนะครับผมที่ให้รหัสมารีวิวนะครับ อันนี้เป็นรหัสของน้องเทพนะครับ ซึ่งใครที่เล่นเซิร์ฟไทยก็น่าจะรู้จักน้องเทพเป็นอย่างดีนะครับผม แล้วน้องเทพก็มี ID เซิร์ฟจีน แล้วก็มีรถให้เรามารีวิวด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปดูรถฝากทุกคนนะครับ กด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ เราจะไป 20,000 sub กันนะฮะ โอเคครับผมก็รถที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ เป็นรถคันนี้ ซึ่งชื่อรถอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ มันเป็นภาษาจีน แต่ผมรู้มาคร่าวๆว่ารถคันนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือวัชเพื่อนโคชิมแรงชมเป็นชรับ ชีเชียวหัวอะไรเนี่ยอะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย วอเชี่ยวหวอหมิงชิงจุงฉังข่าวอ๋อโอเคผมอ่านผมแปลมาแล้วทุกคนก็มันแปลว่าถ้าเหยียบแท่น speed อะที่มันเป็นแท่น speed อะความเร็วของเราจะบวก 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้แค่นี้แหละที่เหลือก็ไม่รู้อะไรเนี่ยบวก 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่า ทุกการ drift หรือว่ายังไงหรือว่าแล้วก็อะไรบวก 9% เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รีวิวแบบโง่ๆเลยนะวันนี้ก็ขอโทษด้วยที่ไม่รู้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบเต็มระบบอีกทีวันที่ 7 นะครับผมวันที่ 7 รอดูคลิปได้เลยนะน้องๆสายการอัพเอ้าทำไมเป็นไง อ๋อรู้สึกมันจะเป็นระบบฝังชิปนะทุกคน มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยช่างมันก่อน อันนี้อัพมาทางซ้ายนะครับผมเครื่องยนต์ อันนี้อัพมาทางขวาซ้ายขวากลางซ้ายซ้ายโอเคซ้ายขวากลางซ้ายซ้ายโอเคตามนี้ ก็ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟไทยอัพยังไงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็คันนี้มี skin ด้วยนะครับทุกคนนี่ skin แล้วก็ผมขอใช้แบบ skin เลยแล้วกันเพราะว่า ID นี้มี skin ด้วยโคตรเท่ผมบอกเลยว่า โคตรเท่ครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปลง rank กันเลยดีกว่านะ ไป ก็ตัวนี้ ID rank นี้ก็โนวา3โนวา3เซิร์ฟจีนก็เหมือน Legend เซิร์ฟไทยอ่ะผมมองตรงนะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูเลย เนี่ยแป๊บเดียวเจอห้องโคตรเร็ว แต่ผมก็ไม่ค่อย อยากให้มาเล่นกันเท่าไหร่หรอกเซิร์ฟจีน มันค่อนข้างที่จะโหด Autumn Story เอ้ยเฉียบ มีแต่ S Star Chaser รถคันนี้ชื่อรถอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยละกัน ออกตัวมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ชน ผมรู้สึกว่าบูทหมดเร็วๆไงไม่รู้อะ หรือว่าผมคิดไปเอง นี่ไง แซง แล้วก็โดนแซงอีก C W W ไป ตึงมากเวอร์ โอ้ดูเขาเบียดดิเบียดโหดมาก แบบไม่ต้องแซง เบียดแบบไม่ต้องแซงอะไร C W W พลาดหน่อยพลาดหน่อย โอ้ยเขาเก็บ ECU ไว้ใช้ตรงนี้กัน ผมใช้ไปแล้ว อ้าวโคตรตึงเลยอ่ะ <laughs> ตาแรกกูก็แพ้เลยเหรอเนี่ย ตาแรกก็แพ้เลย มาตาที่สองผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะขอเข้าเส้นชัยอ่ะ นอกจากด่านใหม่อ่ะ ผมไม่เอาด่านใหม่อ่ะ เล่นไม่เป็นไอ้ด่านเนี้ย เออ ด่านนี้กูเล่นเป็นอยู่ ด่านลูกรักเลยอ่ะ ด่านเนี้ยผมบอกให้ แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เราก็ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเลยว่าต้องกด ECU ยังไง ผมก็ไม่ได้สนใจเซิร์ฟจีนสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็มารีวิวแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เข้าหรอก โอ้ออกตัวพลาดเลยอ่ะ นี่เราจะอยู่ที่โหลอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ บูทไม่ติดเลย ติดลายเลยอ่ะทุกคน และ ECU ดูเวลาเหยียบบูทโคตรแรงอ่ะทุกคน ปกติมันจะแบบ510 515 516 เองนะ เวลาเหยียบบูทอะ แต่คันนี้คือแรงเวอร์ ตรงนี้ต้อง3บูท ไป เฮ้ยพลาดแล้วกู จำอะไรวิ่งไม่ได้แล้วทุกคน ว้าวเบียดกูเอาอะไรเนี่ย ที่สองเลยตาที่สองก็ได้ที่สองสงสัยตาที่สามก็จะได้ที่สาม โอเคครับผมมาถึงตาสุดท้ายกันและสำหรับวันนี้แบนด่านนี้ไปเลยเล่นไม่เป็น ในด่านในรอบนี้ผมเล่นเป็นทุกด่านไม่มีด่านไหนที่ผมเล่นไม่เป็น แล้วผมบอกเลยว่า ด่านนี้ ผมมาของจริงผมไม่ได้โม้
อีตอแหล
ผมของจริงผมบอกแค่เนี้ย ไป มาดิ ออกตัวเลยได้ป่ะผมรีบ โอ้ยสัตว์เลี้ยงโคตรเท่อะทุกคน ไม่ได้แล้ว คือรถอะไรวะทำไมคนเล่นเยอะจัง ด่านนี้ผมช่ำผมชอง เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะตึง CWW ไป ดูครับดูความแรงครับเกือบ400ทุกคนว่าตึงปะ ผมว่าโคตรตึงเลยนะ ขอที่สองก็พอแล้วพอใจแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห1 นาที 27 new record ไปดิ เอ๊ะแต่ก็ได้ที่สามอะ what the fuck เอ้ยที่สองนี่ว่ะเออที่สองผิด โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับรถคันนี้ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันที่ 27 เดี๋ยวเรามารีวิวแบบเต็มๆกันอีกทีนึง วันนี้เอาแบบคร่าวๆไปก่อนเพราะว่าเซิร์ฟจีนค่อนข้างที่จะตึงนะเล่นยากมากนะทุกคนไม่ค่อยได้ entertain เท่าไหร่เพราะว่าแม่งเล่นยากไงก็คือแม่งเล่นยากนะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วผม สวัสดีครับ ชุดอลังการไปไหนวะ เฮ้ย